สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 363 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋าเย็นวันที่ 5 ตุลาคม 2568 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญพระนเรศวรมหาราชปี 13 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระนเรศวรปี 13 ค่ะ แบ่งปันที่ 300 บาทหมายเลข 1 ค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ รูปหล่อค่ะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนหมายเลข 2 ค่ะ แบ่งปัน 300 บาทหลวงพ่อทบหมายเลข 2 ค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะพี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรหมายเลข 3 ค่ะ ปี 2519 นะคะพี่ กรมหลวงชุมพรแบ่งปัน 300 บาทค่ะ หมายเลข 4 เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ พ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะคะพี่ เลี่ยมจับขอบเก่าสวยหลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ 300 บาทหมายเลขที่ 4 ค่ะ หมายเลข 5 นะคะพี่เป็นพระสังกัจจายวัดเงินคลองเตยค่ะ พระสังกัจจายค่ะพี่จ๋าวัดเงินคลองเตยหมายเลข 5 ค่ะ เนื้อเก่าสวย 300 บาทค่ะพี่ หมายเลขที่ 6 นะคะพี่เป็นชินราชอินโดจีนค่ะ เนื้อมันเก่านะคะจะเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆสวยๆค่ะ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่300 บาทหมายเลขที่6ค่ะ7เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นพิเศษ2นะคะพี่หลวงปู่ชอบค่ะพี่จ๋ามีตอกโค้ดค่ะปี 2537 ค่ะ ปู่ชอบรุ่นพิเศษ2หมายเลข7ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทหลวงปู่ชอบค่ะพี่ หมายเลขที่8เป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะ พระร่วงหลังรางปืนเนื้อเก่าสวยค่ะพี่หมายเลข8ค่ะ มีบิ่นมุมบนนะคะจะมาแบบนี้นะคะพี่ หลังรางปืน300 บาทเป็นเนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่8นะคะพี่ หมายเลข9เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลข9ค่ะพี่ แบ่งปันที่300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข10นะคะพี่จ๋าเป็นพระพุทธนะคะพี่ องค์ใหญ่นะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมค่ะ เก่าสวยค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าส่วนสูงนะคะพี่ วัดขนาดส่วนสูงประมาณเกือบ3นิ้วนะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300 บาทค่ะหมายเลข10ค่ะ11เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพ่อฉุย2465เก่าสวยค่ะพี่ พ่อฉุยหูเชื่อมนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่300 บาทหลวงพ่อฉุยหมายเลข11ค่ะ12เป็นพระกิ่งหลวงพ่อแพรค่ะพี่ องค์สีทองนะคะพี่จ๋าพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ใต้ฐานมีตอกหมายเลขตอกโค้ดนะคะพี่300บาทหมายเลข12ค่ะ13เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อดิษวัดปากสะค่ะ สังกัจจายหลวงพ่อดิษวัดปากสะค่ะพี่ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข14ค่ะพี่จ๋า14เป็นซุ้มกอหลวงพ่อหน่งค่ะ ซุ้มกอเนื้อดินหลวงพ่อหน่งหมายเลข14ค่ะ เก่าสวยค่ะ15เป็นปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงคุกลักค่ะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่หมายเลข15ค่ะ แบ่งปัน300บาทค่ะ16เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ หลวงพ่อคงค่ะพี่สาเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่เนื้อเก่าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหมายเลข15ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข17เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข17ค่ะ300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ18เป็นสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆแบ่งปัน300บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ1องค์300บาทค่ะพี่2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลข18เป็นพระสมเด็จค่ะ300บาทนะคะพี่19เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะเนื้อมาแบบเก่านะคะพี่จ๋า หมายเลข19ค่ะพี่องค์นี้นะคะพี่แบ่งปัน300บาทเลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข20เป็นวัดเกตเช่นกันค่ะพี่จ๋าแตกรายงานเนื้อมาเก่าเลยค่ะสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ แบ่งปันที่300บาทหมายเลข20ค่ะ21เป็นพระคงค่ะพี่จ๋าพระคงเนื้อดินค่ะ 300 บาทค่ะพี่พระคงหมายเลข21ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่22นะคะพี่จ๋าเป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะปู่หลิวรุ่นปลดหนี้ค่ะพี่จ๋า ปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่เป็นเต่ารุ่นปลดหนี้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่300 บาทหลวงปู่หลิวหมายเลข22ค่ะ23เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงนะคะพี่พระปิดตาพิมพ์ปั้นค่ะ หมายเลขที่23นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะปิดตาพิมพ์ปั้น300 บาทค่ะหมายเลขที่24นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเมาวัดสี่เหลี่ยมค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่หลวงปู่เมานะคะพี่สา เขียนว่ารุ่นหนึ่งค่ะพี่ ฉลองอายุครบ100 ปีค่ะ หลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมค่ะ2517ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะหมายเลข25เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ พ่อเงินเก่าสวยเป็นพิมพ์จอบใหญ่300 บาทหมายเลขที่25ค่ะ300 บาทค่ะ26ค่ะพี่ เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าค่ะ300 บาทค่ะพี่รูปหล่อพ่อเงินเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่27เป็นหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหมายเลข27นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ28เป็นตะกรุดเนื้อตะกั่วมีรอยจานค่ะ มีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋าจานเก่าชัดสวยเลยค่ะพี่ ตะกรุดเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าความยาวอยู่ที่3นิ้วนิดนึงนะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทค่ะหมายเลขที่28นะคะพี่29เป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่จ๋าวัดท่าซุงค่ะ300บาทหมายเลข29ค่ะ30ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าเหรียญเศรษฐีค่ะพี่หลวงพ่อปานปี2514เอ้ย2514ค่ะ เหรียญครบรอบหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกค่ะหมายเลขที่30นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่0849158065ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่363ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า